พณท่าน นายอันเชดูดา ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโปแลนด์ กรุงวอร์ซอ ในโอกาสวันรัฐธรรมนูญและวันชาติของสาธารณรัฐโปแลนด์ ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริง เพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดิ์ของท่านประธานาธิบดี ทั้งเพื่อความสงบร่มเย็นและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวโปแลนด์ มิตรภาพที่มีมายาวนานระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐโปแลนด์ได้เจริญงอกงามมาอย่างต่อเนื่อง กอบกับปี 2022 นี้เป็นปีที่สำคัญยิ่งในวาระครบ 50 ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศของเราทั้งสอง ข้าพเจ้าเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าทั้งสองฝ่ายจะยังคงความร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อสร้างโอกาสใหม่ๆในการกระชับสัมพันธไมตรีและความร่วมมือให้แน่นแฟ้นต่อไปในภายภาคหน้า พระประมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว